สวัสดีนะคะ วันนี้ก็รีวิวการจัดส่งต้นไม้นะคะ วันนี้เราก็จะส่งต้นไม้ไป จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปเชียงใหม่อีก1คันนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลนะคะ เป็นไซส์อยู่ที่เข่งเบอร์4นะคะ เบอร์4เข่งละ500บาทนะคะ ชุดนี้เข่งเบอร์4ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เข่งเบอร์6นะคะ ไซส์กระโดงเข่งละ500บาท คันนี้เที่ยวนี้นะคะ ลูกค้า เป็นท่านสั่งเป็นมูซันคิงทั้งหมด100เข่งนะคะ100เข่งทั้งหมดเลย เป็นกิ่งแพน60เข่งนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นกระโดง50เข่งนะคะ ทั้งหมด110เข่งนะคะ แล้วก็จะสั่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดถุงเบอร์14นะคะ62ต้นด้วยนะคะ วันนี้เราก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ วันนี้นะคะรถของเราร้านเกษตรยุคใหม่ก็จะออกไป2คันนะคะ ไปอุทัยธานี1คัน ไปเชียงใหม่1คันนะคะ วันนี้ก็กำลังขึ้นต้นไม้เหมือนเดิมทุกวันนะคะ เราจัดส่งก็จะมารีวิวให้ลูกค้าดูบ้าง บางเที่ยวก็ไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ เพราะเร่งรีบบ้าง ไม่มีเวลาได้ถ่ายบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ วันนี้มีโอกาสก็ได้ถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขึ้นรถไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่ออเดอร์เอาไว้ก็รอรับตามคิวที่นัดเอาไว้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ มีการจัดส่งแบบกล่องเคอรี่เหมากล่องไปรษณีย์ตีรถกระบะรั้วไปส่งนะคะ รถ6ล้อ10ล้อ10ล้อพ่วงอยู่ที่จำนวนต้น ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดทางร้านได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเดินทางมาคัดหน้าร้าน ร้านเกษตรยุคใหม่ก็อยู่ที่ ใกล้ร้านติดกับอำเภอบ้านตาขุนนะคะ ที่ทำการอำเภอบ้านตาขุน ใกล้กับตลาดบ้านตาขุนนะคะอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ร้านของเราอยู่ติดถนนเส้นหลักนะคะ สุราษฎร์ตะกั่วป่าสุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ติดถนนเส้นหลักนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาคัดหน้าร้านได้ทุกวัน วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ร้านเปิด 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ สนใจก็แวะเข้ามา สอบถามหรือว่าเข้ามาชมต้นไม้ได้นะคะ ไม่ซื้อก็ไม่ว่านะคะ แวะมาชมกันก่อนได้เลยนะคะ ต้นไม้นะคะ เรามีหลายไซส์หลายชุดให้ลูกค้าเลือกนะคะ ให้ลูกค้า สั่งซื้อนะคะ สนใจชุดไหนราคาประมาณไหนก็สอบถามได้เลยนะคะ หมอนทองเริ่มต้นตั้งแต่ต้นละ50 บาทขึ้นไปนะคะ หมอนทองมูซันคิงแคระอินโดมูซันคิงแคระเราก็มีทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือสนใจมาคัดหน้าร้านก็แวะมาได้เลยนะคะ ร้านของเราบริการจัดส่งแล้วก็บริการ เปิดขายหน้าร้านทุกวันเลยนะคะ สนใจก็เข้ามาคัดต้นไม้ได้ มีตั้งแต่ไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้ออกดอกติดลูกแล้วก็มีนะคะแวะเข้ามาสอบถามได้เลย ชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงนะคะ เข่งเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 6 นะคะ อันนี้เราจะคัดเป็นเข่งเบอร์ 4 ทั้งหมด จะส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้ของท่านเป็นพันเอกนะคะ ท่านมาสั่งซื้อของเราตลอดเลย เดือนหนึ่งหลายรอบหลายครั้งเลยนะคะเดือนที่แล้วก็จะสั่งเป็นหมอนทอง เข่งเบอร์ 6 ไป 150 เข่งนะคะ ของลูกค้าส่งไปที่เชียงใหม่นะคะ ลูกค้าน่ารักมากนะคะ เข้ามาสั่งอย่างเดียวไม่ได้ขอดูต้นไม้ไม่ได้ขอดูภาพไม่ได้อะไรเลยนะคะ ท่านเข้ามาดูต้นไม้ทางชุดที่ลงรีวิวเอาไว้นะคะ ลงคลิปชุดไหนท่านถูกใจก็เข้ามาสั่งซื้อไม่เคยขอดูภาพทางไลน์ไม่เคยขอดูต้นไม้เลยนะคะ ท่านจะดูคลิปเสร็จก็เข้ามาสั่งเลย ต้องการสายพันธุ์หมอนทอง 200 เข่งมูซังคิง 150 เข่งแบบเนี้ยท่านก็จะเข้ามาแล้วก็สั่งซื้อเลย เป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ ไว้วางใจร้านเกษตรยุคใหม่มากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่ตลอดและไว้วางใจทางร้านของเราให้ได้รับใช้ตลอดนะคะ ระยะเวลาหลายปีที่ท่านเป็นลูกค้าร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะของลูกค้านะคะ ท่านพิษณุนะคะ ท่านเป็น ร้อยตำรวจเอกนะคะอันนี้ท่านจะมาสั่งซื้อเราตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้ก็ได้รับใช้เหมือนเดิมแล้วก็ได้จะส่งแบบรถ กระบะรั้วไปนะคะ ส่งรถกระบะรั้วไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะถึงเชียงใหม่นะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะ ไปอีกคันหนึ่งก็จะไปที่อุทัยธานี เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเบอร์ 6 นะคะ เดี๋ยวคัดต้นไม้เสร็จก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เที่ยวนี้ คลิปนี้ก็จะให้ดูเป็นทุเรียนมูซังคิงมาเลก่อนนะคะเข่งเบอร์ใหญ่เบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 5 นะคะ ชุดนี้เบอร์ 4 เบอร์ 5 ไม้สวยนะคะ ไม้สวยสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ ชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ แบบกิ่งแพนไซส์ความสูง 2 เมตรนะคะ แบบกิ่งกระโดงไซส์ความสูงประมาณ 1 เมตร 1 เมตรกว่านะคะ กระโดงเขาจะเตี้ยกว่านะคะ อันนี้เป็นไซส์กระโดงนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อทางร้านได้เลย มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูต้นไม้ที่เราคัด อันนี้เป็นแคระอินโดนะคะ แคระอินโด ของท่านจะสั่งเป็นแคระอินโดด้วย แล้วก็หมอนทองแคระด้วยนะคะ เราติดป้ายชื่อให้ แล้วก็ผูกเชือกไปด้วย เผื่อว่าป้ายมันหลุดนะคะ ป้องกันเอาไว้ก่อนเผื่อป้ายหลุดนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลยแบบไซส์กระโดงนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวแคระอินโด อันนี้ด้านบนแบบกิ่งแพนนะคะ อันนี้ที่อยู่ในรถนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ จัดส่งแบบนี้แบบรถกระบะรั้วแบบนี้ก็ โทรเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสายตรงมาหาดาวได้ หรือว่าน้องแอดมินก็ได้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ สนใจชุดไหนไซส์ไหนราคาประมาณไหนก็โทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อ ร้านเกษตรยุคใหม่ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามา ใช้บริการร้านตลอดเลย ลูกค้าแต่ละวันจำนวนเยอะมากเลยนะคะ ทุเรียนของเราแตกยอดดีมาก เดี๋ยวให้ดูยอดก่อนนะคะ ดูนะคะนี่ แตกยอดดีมากนะคะ พุ่มสวยมากนะคะ อันนี้เป็นกิ่งแพนนะคะ ดูพุ่มจะสวยนะคะ พุ่มสวยมากเลย ยอดจะแตกเต็มพุ่มแบบนี้เลยนะคะเต็มพุ่มแบบนี้ ทุกต้นนะคะ ของเราวันนี้มันถึงรอบปุ๋ยแต่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าใส่แล้วเดี๋ยวมันยอดอ่อนแตกเยอะแล้วมันจะส่งลำบากดูนะคะ ไม้สวยมากดูโคนต้นนะคะ ดูโคนต้น นี่ดูโคนต้นนะคะ ดูทรงโคนต้น สวยมากเข่งละ500 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ดูนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่500 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสั่งซื้อก็แอดไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ หรือลูกค้าต้องการสายพันธุ์อื่นก็สามารถ ดูทางคลิปวิดีโอได้เรามีต้นไม้ลงให้ดูนะคะ ทางคลิปวิดีโอช่อง YouTube ทาง TikTok นะคะ TikTok ก็ดาวพันไม้นะคะ เพจนะคะ เพจ Facebook ก็เกษตรยุคใหม่ Facebook ก็ดาวพันไม้นะคะ เว็บไซต์ทุเรียนก็เกษตรยุคใหม่นะคะ เรามีต้นไม้หลายสายพันธุ์ที่โพสต์นะคะ ในกลุ่มทุเรียนเยอะแยะเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไป search ดูได้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเรานะคะ จะส่งออนไลน์8 ปีนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะ สินค้าทุกอย่างของเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เก็บปลายทางของถึงล่าช้าเราไม่มีเวลาเช็คยอดด้วย เพราะเราต้องจัดส่งต้นไม้ในทุกๆวันนะคะ ไม่มีเวลาเช็คยอด เราจะไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปแล้วถ้าต้องการสั่งซื้อนะคะ แอดเข้ามาได้แต่ถ้าต้องการเก็บปลายทางไม่ต้องแอดเข้ามานะคะ เพราะของเราไม่มีเก็บปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ ทุกชนิดสินค้าทุกอย่างที่นี่ร้านเกษตรยุคใหม่เราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าดูคลิปแล้วต้องการเก็บปลายทางไม่ต้องแอดเข้ามาไม่ต้องโทรเข้ามานะคะ เพราะเราไม่ขายแบบเก็บปลายทาง เราขายแบบโอนเงินมาส่งของไปแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะเราไม่มีเวลาเช็คยอดนะคะ เก็บปลายทางต้องมีเวลาเช็คยอดในแต่ละอาทิตย์ 1 อาทิตย์จะส่งได้ไม่เกิน3เที่ยวนะคะ เพราะเราต้องเข้าไปเช็คยอดปลายทางให้เสร็จก่อนแบบนี้เราเลยไม่มีเวลาเช็คยอดเราต้องส่งของทุกวันนะคะ แบบส่งของเคอรี่ด้วยกรงไปรษณีย์ด้วยตีรถด้วยแต่ละวันมันวุ่นวายการจัดส่งเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปแล้ว ก็ สะดวกในการที่จะโอนเงินก่อนไม่เก็บปลายทางก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยแต่ถ้าเก็บปลายทางอันนี้เราไม่ได้ขายแบบนั้นขอประทานโทษด้วยนะคะเพราะว่าบางท่านก็ไม่สะดวกในการที่จะโอนเงินเพราะว่าไม่มีแอปโอนเงินบ้างอะไรบ้างหรือว่าบางท่านก็ เตรียมเงินสดเอาไว้เพื่อที่จะจัดส่งเพื่อที่จะเตรียมให้กับบริษัทขนส่งแต่ทางร้านของเราไม่สะดวกที่จะเก็บปลายทางเพราะว่าเราไม่มีเวลาเช็คยอดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะอย่างที่แจ้งไปถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะสินค้าทุกอย่างนะคะเรามีเยอะแยะมากมายทั้งทุเรียนทั้งปุ๋ยนะคะทั้งไม้ผลนะคะหลากหลายชนิดลูกค้าสามารถดูภาพต้นไม้ดูวิดีโอทางคลิปวิดีโอที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ มีหลายช่องทางในการดูเข้าไป search ดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าที่ ทางร้านของเราเช็คออเดอร์ให้ว่า2วันนี้ก็คือรอรับต้นไม้ได้เลยพรุ่งนี้รถกระบะก็จะไปถึงนะคะจะโทรแจ้งลูกค้าก่อนนะคะก่อนที่จะไปถึงลูกค้าก็เตรียมคนงานไว้รอลงนะคะ พรุ่งนี้รถก็จะไปถึงนะคะแต่ละพื้นที่ที่เราแจ้งเอาไว้รับออเดอร์เอาไว้วันนี้ก็ลงไป4คันนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือแวะมาคัดหน้าร้านได้เลยนะคะ